สวัสดีครับ นักอ่านชาว Zombie Book วันนี้ขอพูดถึงหนังสือที่ได้รับความนิยมแพร่หลายไปทั่วโลก ด้วยการแปลเป็นภาษาต่างๆ ถึง 380 ภาษา แค่ในบ้านเราก็มีทั้งภาษาไทยกลาง ภาษาปกากยอ และภาษายาวี เรื่องที่ต่อให้ไม่เคยอ่านหนังสือเล่มนี้ก็ยังต้องรู้จัก เคยเห็นหน้าเห็นตา เจ้าชายน้อย เด็กชายผมทอง ใส่ชุดสีเขียว ผ้าพันคอแดงพัดสะบัดยืนอยู่บนดาวดวงเล็กๆ ดาว B612 หลังจากเจ้าชายน้อยพิมพ์ออกสู่สายตาชาวโลกได้เพียง1 เดือน ผู้เขียนอองตวนเดอแซงแต็กซูเปรีก็หายตัวอย่างปริศนาจากเที่ยวบินข้ามทะเลทรายในวันที่ 31 กรกฎาคม ปี 1944 แซงแต็กซูเปรีมีชีวิตที่น่าสนใจ เป็นนักบินในสมัยที่การบินมีความเสี่ยงอันตราย และมีผลงานเขียนอื่นๆมาก่อน แต่โดยตัดเรื่องชีวิตส่วนตัวผู้เขียนออกไป เอาเฉพาะตัวเนื้อหาของเจ้าชายน้อย ก็ดึงดูดให้ผู้คนรักใคร่ จนเจ้าชายน้อยเป็นหนังสือแสนรักของคนจำนวนมาก เรื่องราวแบบนิทาน พร้อมภาพประกอบลายเส้นง่ายๆ ราวเด็กวาด เล่าถึงการเดินทางของเจ้าชายน้อย เด็กชายขี้สงสัยที่ไปเยือนดาวอื่นๆ ไปเจอพระราชา ชายขี้เมา ดอกกุหลาบ นักธุรกิจ คนจุดโคม งู สุนัขจิ้งจอก ด้วยการสนทนาง่ายๆ มองผ่านๆเหมือนวรรณกรรมสำหรับเยาวชน อ่านสบายๆ น่ารักสดใส แต่ความลึกซึ้งของเนื้อหานั้นตราตรึงใจ แฝงในให้ตีความใหม่ๆได้ เหมือนอ่านวัยไหนก็ได้ ยิ่งเป็นผู้ใหญ่ยิ่งอ่านดี ในท่ามกลางทะเลวรรณกรรม เจ้าชายน้อยมีแฟนคลับหนาแน่นในหลายประเทศ จากรุ่นสู่รุ่นมากว่า 70 ปี มีนิทรรศการ ชมรม มีการออกสแตมป์ มีงานรำลึก มีสินค้าอิงจากเรื่องสร้างสรรค์ออกมาให้ผู้คนเก็บสะสมกันได้ไม่หักษา สำหรับร้านหนังสือ Zombie Book นอกจากจะมีหนังสือเจ้าชายน้อยฉบับนิยายแล้ว ก็ยังมีหนังสือภาพเจ้าชายน้อยฉบับการ์ตูน โดยโจอันสฟา และหนังสืออันเป็นเสมือนภาคต่อ นั่นคือการกลับมาของเจ้าชายหนุ่มน้อย โดยอาร์เคโลเมส สำหรับเจ้าชายน้อยจึงขอสรุปสั้นๆว่า ถ้าคุณยังไม่เคยอ่าน ก็อ่านเถอะ ถ้าคุณเคยอ่านแล้ว ก็อ่านซ้ำเถอะ แล้วพบกับเล่มใหม่ในเทปหน้า โดยทีมงานร้านหนังสือ Zombie Book สำหรับเทปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ